ครับ บริเวณตรงนี้ครับ นี่ฮะไอ้ที่มาเกาะๆตรงนี้ก็คือนี่ เป็นที่ นะครับที่แกมาเสียชีวิตอยู่ที่นี่ครับหัวจะพิงที่ต้นไม้ต้นนี้ นะฮะที่ต้นไม้ต้นนี้ครับแล้วก็มีรอยขูดเลขอยู่ตรงนี้อีกเหมือนกัน นะฮะแล้วก็บนต้นไม้ก็ที่ผมสังเกตดูตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรละ นะฮะแต่แกมาเสียชีวิตอยู่ที่นี่ครับเป็น มันก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับว่า เอารถมาจอดตรงนี้นะครับแล้วก็มานั่งเสียชีวิตอยู่ที่นี่ แล้วก็ วิญญาณแกเนี่ย เฮี้ยนนะครับเฮี้ยนมากๆเลย นะครับ กลับไปบ้านครับบ้านที่แกอยู่เนี่ยรู้สึกว่า คนแถวๆบ้านแกเนี่ยจะโดนถูกหลอกแทบทุกคนเลยนะครับโดนแกหลอกครับเพราะงั้นวันนี้ผมก็พาตัวขึ้นมานะมาให้แกหลอกครับหรือ แกอาจจะไม่ได้เสียชีวิตที่นี่นะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะแต่ผมก็ไม่อยากสันนิษฐานนะครับเรื่องนี้เพราะว่าถ้า ตำรวจปิดไปแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่คดีฆาตกรรมนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะปิดไปนะฮะไม่สืบสาวเล่าเรื่องครับ แต่วิญญาณแกไม่ได้มาอยู่ที่นี่แต่ก็มีคนเขาบอกนะครับว่า มีการมาเชิญวิญญาณกลับไปแล้วโอ้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ วิญญาณก็เลยกลับไปบ้านครับแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่รุ่นเดียวกันกับแกนะฮะ อายุแกน่าจะประมาณสัก50กว่าๆนะฮะ50หรือ60กว่าอะไรประมาณเนี้ย นะครับตรงนี้ครับคือที่ แกมาเสียชีวิตอยู่ครับ ซึ่ง ผมก็ ขึ้นมาครับ ก็บอกแล้วฮะ <chuckles> อย่างที่บอกทุกคนครับจะพาทุกคนไปยังโค้ง44ศพนะครับแต่ผลปรากฏว่ามันลงไปโค้งนั้นไม่ได้จริงๆครับเป็นโค้งที่มันค่อนข้างแคบครับเพราะฉะนั้นอันตรายมาก นะผมขี่รถวนดูแล้วนะฮะซึ่ง ไม่น่าจะลงได้ครับแล้วก็ข้างทางเนี่ยมันเป็น ป่าครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะลงได้อีกเหมือนกันนะฮะหรือผมอาจจะต้องมาสำรวจกลางวันก่อน นะมาดูท่าทางก่อนแล้วค่อยเข้ามาอีกทีหนึ่ง นะตัวโค้ง44ศพแล้วก็มี เขาให้ข้อมูลมานะครับประมาณ 2:00 ครับจะมีคนเนี่ยมานั่งเต็มไปหมดเลย ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับไม่แน่เหมือนกันตรงนี้อาจจะมีคนมานั่งก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันนะเนี่ย บางคนก็จะว่าผมเป็นคนพูดมากนะครับ ก็เนี่ยครับ <laughs> ผมอยู่คนเดียวเพราะงั้นถ้าผมไม่พูดให้ทุกๆคนฟังมันก็จะเงียบหมดนะ ตรงนี้มีนางรำอยู่นะครับ อ้าวมีจริงๆครับทุกคนมีปู่มีตากยายอยู่นะครับ อยู่ในศาล ก็เป็นอะไรที่ คือยกกระโปะมาแล้วเอามาทิ้งหมดเลยครับทุกคน บนเขานี่ก็จะเป็นแหล่งที่รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับ ที่เขาโละทิ้ง วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมมาเยือนนะครับ มาเซฮัลโหลกับพ่อใหญ่แกนะครับ ที่แกเสียชีวิตนะโค้งนี้ ที่ผมลองนับดูนี่มันจะอยู่ประมาณโค้งที่5นะครับ นี่ฮะติดถนนลาดยางครับ แกเสียชีวิตอยู่ด้านในครับ เพราะนั้น เป็นอะไรที่ใกล้มากๆเลยครับทุกคน ติดถนนลาดยางเลยครับ อยู่ในนี้เองนะฮะมีแค่พุ่มไม้นะครับ พุ่มไม้เท่านั้นนะที่บังอยู่นะอยู่ในนี้ครับเนี่ยครับ <laughs> ตรงนี้เลย แค่แอบพุ่มไม้นิดเดียวนะครับ แล้วก็แกก็นอนเสียชีวิตอยู่จริงจะพาทุกคนเนี่ยเดินป่ากลางคืนแต่ผมว่ามันไม่เหมาะนะครับ นี่มันเป็นป่าจริงๆครับ ป่าที่อยู่บนเขา เพราะนั้นก็เลยจะไม่ได้พาทุกคนมาเดินป่ากลางคืนนะอีกอย่างไม่ใช่อะไรครับ อากาศมันค่อนข้างเย็นนะเย็นมากๆเลยบนเขาช่วงนี้ต้องมาตอนหน้าร้อนนะ